เวน ฉันไม่เคยกลัวอะไรมาก่อน แต่แต่มันนั่นน่ะ มันทำให้ฉันกลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปิดประตูสิช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะน้าจะพูดถึงไอ้ปีศาจนั่นใช่ไหม ไม่เอานะอย่าพูดถึงมันมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันอยู่ที่นี่หรือเปล่าเฮ้ยผมหนีก่อนละไปแล้ว ความโหดร้ายที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั่นมันจะเป็นยังไงกันนะ ความคิดของมันที่มีต่อโลกมนุษย์นี่จะเป็นยังไงเราต้องรอดู เย้เก้ก็สนุกเลยอะเป็นไงกึ่งบนเรนโบว์ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนี่ดูลูกอมเซ่ ว้าวน่ากินจังเลยอ่ะเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาไปเลยไอ้น้องอ้า อ้าลูกอมน่ากินจังเลยอ่ะป้าป้าสบู่ใส่หน้าหนูหน่อยได้เลยจัดไปเออ เฮ้ยนั้นมีคนอยู่ในกล่องด้วยเว้ยปิดเลย เฮ้ยไม่นะอย่านะโอ้ ไปเลย วู้ อ่าน่าสนุกจังเลย ไปเลยพวกเรา วันนี้ช่วยด้วยอ่านิ้วกูเออ เออ ช่วยด้วย อ้าว เอ้ยโลกนี่ทำไมมันเละแต่อย่างนี้วะเนี่ย โอ้โห หัวใจกองมาอยู่กับมือเลยอ่ะ เอ้ยอะไรลมมาวะ